ไปโอ้ยนานๆจะเจอด่านอย่างนี้สักที
นั่นเนี่ย โอ้โห
ดีอยู่นะทอมสันดีอยู่ไม่แย่ไม่แย่
ดี ปั่นเลย
เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยขวาบน
ผมอยู่
ขวาหรือซ้ายซ้ายเนี่ยโอ้โหดิม
อยู่ขวาล่าง
ดิม อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน ดิมปิดไมค์เหรอ
ไม่ได้ปิด
พี่น้องหลามเขาไม่ได้พูดแค่ว่าจะปิดไมค์
ดิมอย่ามาปิดไมค์ใส่เจนะ ตัวอะไรอะเดิมปะ อุ้ยปืน เอาแล้วกูไม่มีไอ้นี่ลืมไปกูไม่มีตันตู้
อ๋อ
เจไปหาพี่เจ
ตันตู้ตัว
<laughs>
พี่เจเอาแลกเลือดมาแล้วพี่เจเข้าตู้
โดดดังเลยนะ
สุดแบบพูดบ้าซอมบี้
พยายามล้มลงไม้ได้ไหมอ่ะ ผมไม่ใช่ไม้ซะด้วย
ดีมาแลกเลือดเจ๊หน่อย
ความไวอะไรกันนี่
ไม่ได้เอาแลกเลือดมา
โล่งเหรอ
ผิดพลาดทางเทคนิคลืมไปว่าเปลี่ยน perk แล้วมีหัวหมู
เกิดบอก
แขวน
เออ
ทัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เราเราเราช่วยพี่เจได้ปั่นเลยครับ
ก่อน เนินขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน ไปบ้านใหญ่
อย่าหันมานะ
ไปแล้วไม่หันไม่หันไม่หัน ดิมมันผิดพลาดทางเทคนิคว่ะเออ
พี่เจ
เอาตันตู้มาอย่างเดิมก็ดีอยู่ละ ดิมเราฮิวกันเลยได้ไหม
มีสวิตช์นะมีสวิตช์
โอเคค่ะ เอาใหม่ดีวะ
อะไรใครอยู่
เนี่ยแล้วปืนไม่ยอมยิงปืนด้วยนะ
เฮ้ย ฟ้า
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านไหน
คุณฟ้า
บ้านเล็ก
โอเค
อยู่กับผม
โอเค หัวหม
บ้า
ู
นเล็กเล็ก
สวิต
เจ้ย เองก็ใจร้อนเนี่ย
แล้วยังไม่ได้เปย์สักแผ่นเลยดิม
เอาทิ้งเลย
ทิ้งแล้วเหรอ
อืม เขาบอกไม่ไหว
แสดงว่าไม่ใช่แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ใช่ไง
ใช่
เหรอเซตเบสชัวร์ปืนยังไงก็เอาเซตเบสมา เฮีย
มามามา
เซตเบสเซตเบสชัวร์ชัวร์
มาแล้ว
ไม่
ทั้งคนทั้งไม้
ไปขวาบนดีกว่าปล่อยตรงกลางไว้
มาไล่ผมมาไล่ผมมาไล่ผม
เอา
ได้เลย
ไม่แฟนไม่ได้
ตั้ม
นึกว่าจะกระทืบไม้เราก็รอส่องไฟ
สวย อ้อมันไป
ตั้ม ยังไม่ตั้ม ตั้ม
ไม่ยกเลยไม่เล็งไม่เล็งเลย
ตั้ม
ไล่ยับ
มันก็ตั้มสักที
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามไล่อย่างเดียวบัตรลัดบัตรลัด เซตเบสนะแน่แน่ มันไม่ทำอะไรนิว
ตั้ม
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เร็ว
ไม่โดนเหรอน่าจะเวิร์ด
หลุดนะหลุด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 
ไม่ใช่ได้นะ
โอ้ยโดน
เอา
เปลี่ยนเป้าหมายยังไงอะมาไงเนี่ย
อ้าว
เอ้ยอยู่เนินอยู่เนิน
ห่วงเครื่องเหรอ
อ้าวแล้วมาหาผม เอ้ยไม่เดินเร็ววะ
เรียบร้อย ไหม
ไม่เรียบ
อ้าวไม่ไม่พังไม้อดเล่นนะครับ
พี่เปลี่ยนใจปะเนี่ย
เออ ปั่นอยู่ข้างบน
แถวเอง
หัวหมูสวิตช์ไม่มีเสาขาวเหรอเอาสวิตช์มาสวิตช์เหรอคะ
ทำไมห่วงเครื่องนี้
เดดล็อกหรือเปล่า
มีสวิตช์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 
อ๋อทำไมของเจ๊ไม่ล็อกอ่ะ
ทวิตมันจะนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่สวิตช์ของพี่เจทำเครื่องแตกทำไมมันไม่ล็อกล่ะ
ยังไม่ได้แขวนไง
ไม่เกี่ยวสวิตช์อ่ะ
ทวิตต้องแขวนก่อน
นี่ต้องแขวน
มาผมแล้ว
อ้าวแล้วทำไมของพี่เขาล็อกอ่ะ
ต้องแขวน
โดนล้ม
เอา
หกประจุ
ลมประจู
ประจุประจุด้วย
จุจุ
จุจุจุ
เลยเฟิร์กหนึ่ง
แขวนบอก
มีอะไรบ้างวะเนี่ยงงๆแล้วหัวหมูประจุสวิต
แขวนปล่อยมือแบบจริง
โนวัน
แขวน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 
เออเซฟเบสเซฟเบส
ๆไม่มีไม่ไม่ขอบไม่ไม่ไม่ข่าวไม่ข่าวไม่ข่าว
น่าจะเซฟเบส น่าจะเซฟเบสน่าจะเซฟเบสตรงสุดท้าย
มันห่วงเครื่องซ้ายบนสดๆ
ให้มันให้มันห่วงไว้ ดีมจับดิ
เครื่องมันใหญ่
สอยพี่กิตลงมา
ไม่ทันแล้ว
ดีมไปสอยพี่กิต
แตะเครื่องก่อนก็ได้
เอาแล้วปั่นบนกันหมดเลยนะ
ลงมาเลยนะมันขึ้นบ้านไปแล้ว
ปั่นบนกันหมดเลยนะตอนนี้เป็นปั่นล่างดีกว่า ตอนนี้เครื่องบนเหลือซ้ายบนเครื่องเดียว เออซ้ายขวาสองเครื่องโอเค
มีเดดล็อกด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะ สวิตช์นั่นแหละค่ะ
เอาเองก็จะยิงพี่อะดิ
ดิมดึงดีดิมทำอะไรอ่ะ
ยิงยิง
แล้วดึงแล้ว
ยิง
โอเค
พี่เจอะ
นึกว่ามัวแต่แชท
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
นึกว่ามัวแต่แชท
กำลังรูปหลังกำลังรูปหลัง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เครื่องล่างมีสองเครื่อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ปั่นหน้าบ้านเล็กอยู่
ไม่เป็นไรมีแทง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 
เอาให้ก่อน
เอาข้างรถออก เล่นยาก
ไล่ไล่พี่ต่อไล่พี่ต่อ
เอาน้องรอด เจปั้นไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยังก่อน
เอา บรรจุกระสุนเต็ม
เออปั่นขวาล่างเสร็จคือมันมันไม่แต่เครื่องแถบซ้ายแล้วน่าจะเจ
เต็มแม็ก
ไม่มีซ้ายขวาเครื่องบนมีซ้ายมีขวาเลย
แทงหลังจะหมดแล้ว
อ๋อ
มันอุ้มผมก่อนไง
แทง เออสวย
โอ้มือฉันโอเค
ลากออก
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
เอ้าชิบหาย
โอเค
คนละทาง
ไอเราไอเราก็จะรอลมไม้ดิ
เอาขอโทษ
เฮ้ยไปไปไป
ลาก่อนเลยน้องหลาม
สวย
ไป
ไปก่อนนะ
ยิง
เฮ้ย
โดน
ขวา
เฮ้ยยิงทะลุได้ไงเดี๋ยว
อ้าว
ได้ได้คือมึงทะลุได้ ตอนนี้เครื่องเหลือซ้ายบนขวาบนนะคะอีกเครื่องไม่รู้จ้ะ
อีกเครื่องนึงก็ขวาบนเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เอาไม่ใช่ดิเสร็จแล้ว
ใช่มีมี
เขาขวาบนอีกเครื่องนึงเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้หนูกลับมาปั่นขวาบนอีกเครื่องนึง
อะไรอะ
ซ้ายล่างไง
ซ้ายล่างเหรอคะเออน่ะเครื่องไกลกันสบายเลยเครื่องเป็นสามขาเทียบเลยพี่
ใช่ซ้ายล่างตรงนั้นเนี่ย
พี่ฮิวก่อนไหมคะ
โอเค
เฮ้ยเขาตีผมแล้วทุกคน
หรือยังไง
พี่อยู่เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวปั่นก่อนก็ได้พี่เมียดี
กลายเป็นมุมย้ายแล้วไง <chuckles>
นะ
เอา
เดี๋ยวได้วาง
เราก็ตีผมมาดิ
แล้วกูมีแลกเลือด
เร่งเปล่าเร่งอ่ะโหลไปหนึ่งคือเองก็เอาสุดไม่เอาทรงอีกแล้วน้องบ้าวยังไงรอใครเปล่าอันนั้นแน่เอาเราคุณล้มมาดิ
น้ำมาเหรอ ถูไปถูไป โอ้โหจะฉุก
สวย โอ้โห ไม่ทัน แล้วมาแขวนใกล้ด้วยไง
ใช่
ขอวิ่งก่อน
แต่กระทืบทืบแล้วตาบอด
ให้ผมปัดเสร็จเลยไหม
เสร็จเสร็จได้เสร็จเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจดึงให้เจดึงได้นิวเอาดีมเอาเสร็จเลยดิมมันต้องกลับมานิวนิวมานี่มันกลับมานิวหนีไป
กลับบอกนะ เอาเราก็เราวิ่งสิบเปอร์เซ็นต์นะดิ
ประตูบ้านเล็กนะ
มันมีเอ่อขวามีซ้ายบน
เอา โอ้โห
ซ้ายบนแล้วก็ขวาล่างเออเดี๋ยวพยายามไปเปิดซ้ายบนมีแลกเลือด
ขวาล่าง
เปิดไหนเปิดไหนเปิดไหน
เปิดไปไปบ้านเล็กเลยไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปเลยไปเลย
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กเก้าเก้าแล้ว
มีโนวันเปล่าวะ
น้องบ่าวจะตามพี่ทันหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยแลกเลือดแลกเลือด
มาดีไหม
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวแลกให้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไอ้เชี่ยมัน
เอา
โอ้ชิบหาย
เซฟเบสเธอ
ผิดแผนเฮ้อ
อ้าวอ้าว
เขาติดหลังเธอ
เอาคนแลก
ผิด
ติดหลังเธอติดหลังโอ
เลือด
แผน
้ติดแผลเลยว่ะ
มันจะผิดแผนเอาน
มัน
ไอเราก็จะเบี่ยงเบี่ยงไปห้า
ะ
โอ้ติดติดขามันอะ
ดึงดึงเจเจเราไปยูก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้น้องหลามคุยไปประตูนะเจอน้องหลาม
เราต้องไปฮิวกันก่อนพี่กิต
ไปเลยไปเลย
ไอ้
สวยเราต้องฮิวกันก่อนไหมมาบ้านเล็กไหม
ใช่ต้องฮิวกันก่อน
เฮ้ยดักดักดักน้องหลามระวัง
พี่รอส่องไฟ
กลับมาอุ้ม
มาบ้านเล็ก
เดี๋ยวเลยยังยังตื้อไม้ก่อนตื้อไม้
มานี่มาฮิวกัน
เจ๊อยู่ไหน
นี่อยู่ในบ้านมาในบ้าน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 
เอา เฮ้ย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 อุ้มเป้าอุ้มเป้า
มาเร็ว
อุ้ม
อยู่เฉยๆดิ
ไม่ทัน
โอ้โห
รอไม่ได้เอามีถัง
มัน save base อะซุปต้องโดนอะหรือซุปต้องโดนตีก่อนซุปมานี่ก่อนอย่าเพิ่งคะเปิดประตูรอเลยไหม
ไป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 บ้านฟ้าไปบ้านฟ้า
มันมาเนี่ย
ดึงได้ดึงนะเอาลงเลยเอาลงเลย
ไม่น่ามา
เอาลงเลยไหม
ไปบ้านฟ้า
เจฉีกไปก่อน
ดิมหนีหนีหนี ดิมอย่าโดดดังดิ ดิมมานี่
จะขาย เฮ้ยผมผมออกได้เนี่ยมีโบโล
เปิดเลยเหรอ มันมาดิมเห็นไหมเนี่ย ดิมแย่ละ
เจไปก่อน
เยอะเยอะก่อนเดี๋ยวผมก็ไปเปิดกลางบนอยู่
เดี๋ยวไปเปิดประตูซ้ายบนก่อน
มันจะเอาดีมให้ได้
โอ้ยพี่เจเปิดประตู
โดนเลย เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
เปิดเลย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 ตรงนี้ปลอด
เปิดเลยเปิดเลย
ไปยิง
หาย
ปลอดภัย
ทำไม
ปลอดภัยสุด
โดดยังไงก่อน ไป ไม่ได้
แล้วง่าย
โอ้แป๊บนึงค่ะ มาใหม่ อยู่บ้านใหญ่นะ
อยู่กล่องอยู่
อยู่บ้านใหญ่นะอยู่บ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่
แผงเสาใกล้ประตูนะ
เจมา มามาหลังบ้านมาหลังบ้าน ไม่ไม่เอาเอางี้เดี๋ยวให้ได้ซุปหน่อไม้ไปเทศ และเจเจแลกเลือดรถเซตเบส เจเจอยู่ไหนมาฮิวก่อน
เฮ้ย
เอาขายของอะดิ
อยู่ไหนกันคะ อยู่ไหนกัน
บ้านใหญ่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 
นี่มาบ้านใหญ่ละ
อยู่วันใหญ่กำลังไปกำลังไป
ไม่หลงเราหาทางออกไม่เจอ
หลงบ้าน
killer ไม่เปิดประตูจุกเด็กได้สบายอย่างนี้
แล้วใครโดดดังอีกล่ะ อยู่นี่หิวให้หน่อย
เจเจเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซุปไปเทศนะเจเจรอแลกเลือดโอเคเปล่า
นั่ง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 
ได้ครับได้ ใช่ซุปต้องโดนอ่ะ แล้วประตูบ้านเล็ก แล้วกูก็ไม่เคยแลกได้สักที
ใช่
เจาะจงเลยอะก็ไปเด
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นไม่รอด
เนี่ยมันยิงหนูก่อนทำยังไงอ่ะ
ไปเดไปเดไปเด
ประตูนี้เปิดหรือยัง
ไม่รู้
ต้องเปิดประตูนี้ก่อน
เปิดแล้วไม่เหรอเจเจเปิดแล้วอ่ะ
ประตูเปิดแล้ว
เปิดแล้วเอาเอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลง
นี่ออกไปเลยออกไปเลยออกเลยออกเลย
เอ้ยเอ้ยเอาเอา
แล้วไปเลยออกประตูวิ่งออกประตู
เฮ้ย
ได้อยู่แลกเลือดได้อยู่
เอา
เอาไม่ต้องแลกไม่ต้องแลก ไม่ต้องแลกไม่ต้องแลก
บังให้แล้วบังให้แล้วบังให้แล้ว
ดึงกูนะ จะดึงขากูนะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นี่เราได้ไงอ่ะ
ไอ้ ไอ้เขาก็ใจร้อนนะดิ
ไป
ของจริงเวลา
แต่กูแลกเลือดทำไม
เพราะเพราะไม่โอ้โหไอ้เหี้ยวัยรุ่นตัวเลข
เซตเบสไหมเดี๋ยวดูดิ
The best the best
มีจริงเห็นไหมมันแลกเลือดไม่ทัน